ใจของเราปกติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว วิ่งไปหาคนนั้นวิ่งไปหาคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ต้องหาเวลาให้มันเป็นตัวของตัวเอง และให้สนใจในเรื่องของตัวเองโดยเฉพาะ ก็ที่เราทุกข์อยู่ในโลกนี้ไม่ใช่เพราะคนนั้นคนนี้มันเพราะเราเองนี่แหละ จิตใจของเรา ยังไม่ได้อบรมพอ มันจึงยังไม่ฉลาดพอที่จะ รักษาตัวเองไม่ให้มีทุกข์ แถมมันยังสร้างทุกข์ให้ตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเราติดตามดูลมหายใจเข้าออกให้ใจของเราตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เริ่มแรกเราสนใจในเรื่องของลมให้มากที่สุดแต่พอเรื่องของลมมันเรียบร้อยแล้วเราจะได้เห็นเรื่องของใจใจของเราเป็นยังไงมันเคลื่อนไหวยังไงบ้าง เวลาจะก่อความคิด อะไรขึ้นมามันก่อยังไง มีกี่ขั้นกี่ตอน เราจะได้เห็นชัด ถ้าลมหายใจวุ่นวาย เราจะเห็นลมเห็นจิตใจของเราไม่ชัด เพราะฉะนั้นพยายามให้ทำให้ลมของเราเรียบร้อย และไม่ใช่ลมเฉพาะลมหายใจเข้าออกลมทั่วตัวให้มันเรียบร้อยหมด เต็มเอี่ยมสบาย แต่เวลาหายใจออกอย่าให้มันบีบออกไป ให้ยังมีความรู้สึกว่าอิ่มทั้งที่ลมออกอยู่ยังอิ่มอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่อิ่มในปอดอิ่มในส่วนต่างๆในร่างกาย สิ่งที่ เดือดร้อนมันจะได้คลี่คลายออกไปค่อยสลายตัวออกไป ใจของเราจะได้เป็นตัวของตัวเองในปัจจุบัน เข้าใจตัวเองในปัจจุบัน อบรมตัวเองสร้างความสุขให้ตัวเองได้ ถ้าเราสร้างความสุขให้ตัวเองได้เรื่องของโลกนั้นมันก็จะ จางห่างออกไป เพราะเรื่องภายในมันดีแล้วไอ้ที่เราวุ่นวายเพราะเรื่องภายนอกเพราะภายในยังไม่ดี เราจึงวิ่งไปหาภายนอกหวังจะเอาความสุขจากภายนอก เวลาเขาไม่มีให้เราก็ หน้าบูดหน้าเน่า ต้องหันเข้ามาดูจิตใจของเราแต่งจิตใจของเราให้ดีสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดให้มันดี ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อสิ่งนี้ดีแล้วเรื่องภายนอกมันจะดีไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขา ถ้าคิดอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ได้เราก็อยู่ในโลกนี้ไม่ต้องทุกข์ เพราะฉะนั้นเป็นวิชาที่น่าสร้างน่าอบรม ให้ครบตลอดเวลา เป็นเพื่อนของเราที่ดีที่สุด